อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เรานั้นเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์ และเราก็ต้องกลับไปสู่พระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในนามของ ผู้ทำงานร่วม นะกับท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับท่านกวินธรวงศ์ลือเกียรติ ท่านได้กลับไปสู่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ นะครับในความเป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับแล้วก็ท่านเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับซึ่ง เอ่อเราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นโดยกระทันหัน แต่ขอยืนยันว่าเราในนามของคณะ กรรมการกลางอิสลามของประเทศไทยผมในฐานะเป็นรองประธานนะครับแล้วก็ได้เห็นผู้ร่วมงานได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือแสดงความเสียใจ แต่อีกส่วนหนึ่งก็แสดงความดีใจที่ท่านได้เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงจะประทานนะครับสิ่งที่ดีงามให้กับท่านนะนับตั้งแต่ในกุโบร์ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับแล้วขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงโปรดเขาเมตตาเขานะครับหลังจากที่เขาได้ลงไปอยู่ในกุโบร์แล้วไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับขอให้พวกเราช่วยขอดุอาด้วยครับขอบพระคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับเมื่อวานนี้ได้มีการประชุมของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและวันนี้ได้จัดสัมมนาผู้บริหารฮาลาลระดับสูงของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและมีเรื่อง ที่ ที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า คุณกวินธรวงศ์ลือเกียรติ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้เสียชีวิตไปตาม กลับไปอยู่กับอัลเลาะห์เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ในขณะนี้เรากำลังลำเลียงมายัดเพื่อส่งไปเชียงใหม่และพรุ่งนี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาศูนย์ น.ก็จะทำพิธี ฝังที่มัสยิด ที่เชียงใหม่ก็พวกเราในการผิดพลาดต่างๆของ ประธานคณะกรรมอดีตประธานคณะกรรมการอิสลามประจำเชียงใหม่ของโกต้มของเราก็ขอให้พวกเรามาอัพให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไป ในงาน มัยัดของท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่โกต้มของพวกเรานะครับขอขอบคุณครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมอนุสรณ์เสียดุลพันธ์นะครับเลขาธิการ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนในนามของสภาเครือข่ายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณกวินธร ลือ วงเกียรตินะ นะก็ก็สภาได้รับความช่วยเหลือและรับความอนุเคราะห์จากท่าน ในการทำงานมาพอสมควรนะครับท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้สนับสนุนการทำงานของสภามาโดยตลอดนะครับก็ในนามของสภาก็ต้องขอแสดงความเสียใจในการจากไปของท่านนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ก็เราสภาเครือข่ายก็ยังคงที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ทำงานกับพี่น้องทางภาคเหนือแล้วก็ทางเชียงใหม่ต่อไปนะครับในท้ายนี้ผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอภัยแก่มัยยิตแล้วก็ประทานสงสวรรค์แก่ท่านด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้กลับไปสู่ ในปรภพอย่าง สะดวกนะครับก็วะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เราเพิ่งกลับมาจากเขตพระนครครับเพื่อไปเอาใบมรณบัตรนะฮะเดิมเนี่ยเราเข้าไปที่โรงพักนะฮะชนะสงคราม นะครับเพื่อที่จะขอหลักฐาน นะฮะของการเสียชีวิตแล้วก็ไปที่ สำนักงานเขต นะฮะในที่สุดเนี่ยก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต นะครับมาช่วยเป็นอย่างดีเลยนะฮะเพราะว่าเขารู้จัก กับพวกเราดีแล้วก็เขาบอกว่าช่วงที่ผมเป็นประธานงานเมาลิดเนี่ย เขาได้เข้ามาเป็นคณะกับอนุกรรมการอยู่ด้วยนะครับก็การทำงานของพวกเรานี่ก็ ให้เห็นนะฮะว่า มีคนเนี่ยที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาเข้ามาร่วมกันเยอะ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเป็นคนที่ พบกับท่านประธานเนี่ยแทบจะเป็นคนสุดท้ายได้นั่งคุยกับท่านนั่งประชุมอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คิดว่า ท่านเนี่ยนะฮะจากกับเราไปถึงอายัดเนี่ย ด้วย ร่างกายที่สงบนะครับนะฮะนะฮะเพราะว่าท่านเป็นหอบหืด นะครับตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของโรคหัวใจนี่เป็นเรื่องของโรคหอบหืดนะครับก็ขอ นะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทาน ความดีงามนะฮะ ทั้งหมด นะครับช่วยปกป้อง นะครับ สิ่งที่ท่านได้ทำไว้นะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ที่ในสังคมไทยนะฮะในนามของศูนย์วิสาหร้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ครับ